สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษนะครับ ก็คือชุดโหลดสินค้าเข้าตู้อุปกรณ์ push pull นะครับ นี่เป็นรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะเล่าสเปคตัวรถให้ฟังก่อนนะครับ ก็คือเป็นรถไฟฟ้าแบรนด์มิตซูบิชิยกน้ำหนักได้ 2.5 ตันนะครับ ก็ตัวเนี้ยไม่ได้เป็นแบตลิเธียมนะครับ ตัวนี้เป็นแบตตะกั่วหรือแบตน้ำนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่อง 5 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวจากพื้นถึงหลังคาเนี่ยความสูงเขาอยู่ที่2,110 2,110มิลลิเมตรนะครับผมนี่แล้วก็ตัวเสาเนี่ยสำหรับเข้าตู้นะครับ เป็นเสา 3 ยกสูงสุดเนี่ย3เมตร แต่ตัวเสาจากพื้นถึงตรงนี้นะครับ1,950มิลลิเมตรนะครับ ตัว free lift ขึ้นยกขึ้นมาได้แบบนี้ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อยู่ที่995มิลลิเมตรนะครับนี่ถ้าตัวที่ยังไม่ติดอุปกรณ์เนี่ยก็คือยังไม่ได้ใส่เจ้า push pull เข้าไปเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ side shift เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับนี่อุปกรณ์พิเศษเหมือนกันครับ จะยกน้ำหนักได้ที่2,450 กิโลกรัมนะครับนี่ยกสูงที่ 3 เมตรเลยนะครับ แล้วก็สมมติว่าเราติดตั้งตัว push pull เข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัว push pull เนี่ยจะสามารถโหลดสินค้าได้ที่ 1,950 กิโลกรัมนะครับนี่แบบว่าลูกค้าต้องการความสะดวกเลยนะครับ ก็เวลาเขาถอดชุดโหลดสินค้าเข้าตู้ก็คือเจ้า push pull ออกแล้วเนี่ยก็คือสามารถเอารถคันนี้ไปวิ่งใช้งานรอบนอกอาคาร หรือว่าในอาคารได้เลย ไม่จำเป็นต้องติดหัว push pull แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ push pull นะครับ แบบใส่นะครับง่ายๆนะครับ ลูกค้าก็คือลูกค้าสามารถใช้ได้ 2 ระบบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเบื้องต้นน่ะจะเล่าตัวรถก่อนนะครับ ตัวรถคันนี้ก็คือจะเป็นยางขาวนะครับ ใช้สำหรับในอาคารนะครับ เป็นยางขาวไม่ทิ้งรอยนะครับ ก็คือวิ่งพื้นแบบไม่ทิ้งรอยเหมือนยางดำนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมี side shift หรือว่างาสไลด์ซ้ายขวาให้นะครับนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีไฟ blue light ให้นะครับ มีไฟ blue light นี่ส่องสว่างเป็นสีฟ้านะครับ ก็ส่องสว่างอยู่ที่ประมาณ 3.5 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณเตือน แต่ว่าคันนี้ลูกค้า request มาอยากได้ตัวสัญญาณเดินหน้าติ้งหน่อง แต่ว่าสัญญาณเดินหน้าติ้งหน่องเข้าไม่ทันครับ ก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ นี่ control เขาจะมีอยู่4ก้านนะครับผมก็คือ สำหรับอุปกรณ์พิเศษนะครับนี่ อุปกรณ์พิเศษของที่แบบไว้วิ่งรอบอาคารเลยไว้ตักปกตินะครับจะเป็นเจ้า งาสไลด์ซ้ายขวาหรือว่า side shift ของเรานะครับ นี่ฮะ สมมุติว่ามีรถเนี่ยมีตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาจะโหลดของให้ลูกค้านะครับเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ push pull เลยครับผมนี่เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะครับ ไม่ยากนะครับลูกค้า ก็ ขับเข้าไปนะครับ นี่ปกติจะมีเสียงสัญญาณติ้งหน่องนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผม นี่ นะครับ เมื่อกี้เอาไปตักพาเลทมานะครับก็เลยไม่ได้ขยับงาเผื่อตัว push pull เดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้งานเขาแล้วนะครับ ประกอบเข้าง่ายมากๆนะครับลูกค้าเพราะว่าเขามี copper ที่แบบว่าเป็นของตัวน้ำมันเลยเราสามารถถอดเข้าถอดออกแบบรวดเร็วไม่ต้องใช้น็อตไขนะครับผม นี่นะ เขาจะมี mark ให้นะครับมี mark แล้วเราก็ค่อยๆยกนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับผม กลับออกมาก่อนนะครับ ยกสูงไปนะครับ นะฮะ เข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ทำงานก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ เอาไปอีกนิดนึง นี่ฮะ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับว่าเขาสลักเขาเข้าล็อกหรือยังนะครับ ยังไม่เข้านะครับ นี่ สมมุติว่ามันยังไม่เข้าใช่ไหมครับผมนี่เรามี mark ไว้ให้นะครับลูกค้าก็สามารถเลื่อนตัว side shift เนี่ยหาได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เลยไปนิดนึง เข้าไปใหม่นะครับต้องให้เขาลงเขี้ยวเขานะครับผม เมื่อเขาลงเขี้ยวแล้วก็ เราก็ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะยังไม่ลงนะ ลงหรือยังฮะ เดี๋ยวขอลงไปดูอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเขี้ยวล็อกตรงกลางเขาลงแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใส่สลักข้างล่างนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะตัวข้างล่างเขาจะมีสลักแล้วก็ตัวล็อกอีกทีนะครับนี่ฮะสลัก แล้วเราก็ยัดมานะครับ อันนี้อาจจะฟิตนิดหนึ่งนะครับมันเป็นของใหม่นะครับ นี่ใส่สลักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะฮะ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทีเนี้ย เดี๋ยวจะพามาชมจังหวะที่เราเอาจุ๊บจับเนี่ย ก็คือหัว copper เนี่ยเสียบ เพื่อใช้งานตัวอุปกรณ์พิเศษก็คือตัวโหลดสินค้าเข้าตู้เจ้า PushPull นี่นะครับเชิญมาฝั่งขวาเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ มานี่ครับมาดูใกล้ๆนี่ฮะ นี่ สายเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับก็คือต่อสาย2เส้นนี้แล้วเราก็สามารถใช้ตัวอุปกรณ์ได้เลยครับนี่ก็คือ mark ไว้ให้แล้วนะครับ นี่ฮะก็คือเส้นนี้อยู่ด้านในนะครับเราก็ดันลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ กึ๊บ นี่ฮะ อันนี้เข้าแล้วนะครับ นี่ปกติ จะ mark เป็นสีนะครับก็คือ แดงแดงนะครับ น้ำเงินน้ำเงินแต่อันนี้น่าจะ cable tie น่าจะหมดนะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือใช้ตัว push pull ได้แล้วนะครับ เราติดตั้งอุปกรณ์แล้วเนี่ยจะยกน้ำหนักโหลดสินค้าได้ที่ 1,950 กิโลกรัมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ก็เวลาเราโหลดสินค้าเข้าตู้อ่ะเขาจะมีแผ่น นะครับผม นี่ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ นี่ฮะ ดันสินค้านะครับ พอเราจะโหลดสินค้าเข้าเราก็ดันออกไปนะครับเวลาเราจะเอาสินค้าออกจากตู้เราก็ดึงกลับเข้ามานะครับเขาก็จะหนีบตัวกระดาษ แผ่นนะครับแล้วก็เอาสินค้า เข้ามาบนแท่นวางฐานวางของเขานะครับเพื่อนๆนี่สามารถใส่ขวาได้ด้วยนะครับผมนี่ Side shift ได้ด้วยนี่ครับความพิเศษของเขา ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถ ถอดตัว โหลดสินค้าเข้าตู้เนี่ยออกได้เลย แล้วก็เอาตัวรถเปล่าๆเนี่ยก็คือมีแค่งานะครับแล้วก็อุปกรณ์ side shift นะครับไปใช้ได้เลยนะครับรถคันนี้เขาก็สามารถปรับ speed ต่างๆ ได้ เช่น speed limit speed alarm นะครับ ถ้าลูกค้ากลัว user หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยเขาใช้ความเร็วเกินนะครับ ก็สามารถแจ้งช่างหรือว่าแจ้ง เซลล์นะครับ แจ้งช่างหรือแจ้งเซลล์ให้ มาเซต ให้วิ่งได้ตามที่ลูกค้าแจ้งได้เลย สมมุติว่าลูกค้าต้องการความเร็วที่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบยังไงก็ได้แค่ 10 นะครับ ก็สามารถแจ้งได้อะสมมุติว่าลูกค้าอยากได้ความเร็วที่ 12 ชั่วโมงเนี่ยลูกค้าผมชอบมากนะครับ แล้วก็เกิน 12 ให้เสียง speed alarm เนี่ยดังเตือนผู้ขับขี่นะครับ ก็สามารถแจ้งได้เหมือนกัน ก็สามารถตั้งที่ตัวรถได้เลยนะครับ ตัวรถคันนี้ก็คือเขาจะกันน้ำนะครับที่ IPX4 นะครับ IPX4 ก็ สามารถวิ่งลุยฝนนะครับ ลุยฝนได้นะครับ ลุยพื้นที่ชื้นๆได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ลูกค้า ลุยน้ำลุยฝนเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดความชื้นเนี่ยเดี๋ยวตัวบอร์ด หรือว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในตัวรถเนี่ยนะครับ จะพังเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็ใช้นิดๆหน่อยๆได้นะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ครับผมก็กลัวคลิปมันจะนานครับ ตัดต่อไม่เป็นด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมก็ นี่นะฮะก็เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็ให้ความรู้นะครับ ตัวไหนที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นเซลล์ใหม่ที่มาหัดรีวิวของนะครับ ก็จะหาข้อมูลดีๆมา แจ้งให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูหรือว่าถ่ายวิดีโอแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์แบรนด์มิตซูบิชินะครับ ก็ติดต่อได้ที่บริษัท United Motorwork นะครับ หรือว่าเซลล์ธีรพัฒน์นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวรถคันนี้เป็นรถ มือสองนะครับ เป็นรถมือสอง สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยใช่ไหมครับ นี่เป็นรถมือสองนะครับที่ทีมผมดูแลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ชั่วโมงเขาพันกว่าชั่วโมงเองครับ1,127 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เอาออกไปปล่อยเช่าให้ลูกค้านะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 098-538-7456 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ ใต้ ข้อความนะครับที่ผมจะลงไว้นะครับ ข้อมูลของตัวรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเบอร์โทรผมแล้วก็มี ลิงก์ไลน์ผมอยู่ที่นั่นนะครับ ก็สามารถเข้าไป add ไลน์หรือว่าโทรมาหาผมได้โดยตรงเลย หรือว่าจะให้เข้าไปดูหน้างานนะครับ เพื่อเลือกรถนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก็ได้เช่นกันครับ วันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ